ค่ะสวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะวันนี้สิอยู่กับเจ้ารุ่น WILDTRAK นะคะสีพิเศษค่ะสีส้มนะคะราคาค่าตัวนะอยู่ที่หนึ่งล้าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วก็สีพิเศษสีส้มคันนี้ก็เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะคันนี้เรียกว่าแต่งสวยมากเลยนะคะมีทั้งชุด วาย ด้านหน้านะคะแล้วก็แม็กสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะว่าคันนี้นะคะมีแต่งอะไรบ้างนะคะมาดูเลยค่ะอันดับแรกเลยด้านหน้านะคะใส่เป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ ดี สาม ดี นะสีดำตัดขอบเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะสี ส้มนั่นเองนะคะตัวนี้แล้วก็เพิ่มเป็นไฟสีส้ม นะสามจุดนะคะกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้ระบายความร้อนได้ดีค่ะนี่เลยนะแล้วก็ตัวไฟหน้าก็ได้เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟ C-clamp ขนาดใหญ่แบบนี้และมีตัว Daytime มาให้ด้วยนะคะรอบนอกนะคะได้เป็นไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกก็ได้ไฟ แอล อี ดี ค่ะนี่เลยนะและคันนี้นะคะได้ชุดแต่งนะที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะเป็นครอบชายกันชนนะที่มาในชุด วาย นั่นเองชุด วาย เขาจะประกอบไปด้วยครอบชายกันชนด้านล่างทั้งหมดนะทำเป็นสี two-tone นะคะสีดำด้านนะตัดสลับนะคะกับสีบอลเงินนั่นเองค่ะและมีห่วงลากจูงนะคะมาให้สองฝั่งนะคะด้านข้างนะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะในชุด วาย นะคะใส่อะไรนะคะเป็นคิ้วล้อที่มากับเซ็ตชุด วาย เลยนะคะหล่อๆแบบนี้คิ้วล้อแบบเรียบนะขนาดหกนิ้วนะสวยงามเลยนะนี้นะ และช่วงล่างนะคะก็ทำการยกขยับนะคะความสูงนะคะไปสองนิ้วนะคะใส่หมากกันโคลงก้อนหนุนนะคะอุปกรณ์ชุดยกนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะสีดำตัดขอบแดงนะคะสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวแม็กเนี่ยขอบสิบแปดนะคะแต่ว่ายางเนี่ยใส่ขนาดไซส์ใหญ่เลยนะคะเป็นสองแปดห้านะทับหกห้านะ อาร์ สิบแปด นั่นเองตัวนี้ก็เป็นยาง all terrain นะวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยและเป็นยางหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะนี่เลยสวยงามและเต็มมากนะคะกับตัวซุ้มล้อนั่นเองค่ะ ตัวแก้มข้างนะคะเทอร์โบนะคะเครื่อง สองพัน นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองค่ะกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะที่มุมกระจกแล้วก็พับเป็นปรับไฟฟ้าได้ มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยค่ะเบ้ารองมือติดตั้งแล้วค่ะคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยแล้วส่วนราวหลังคาเนี่ย พี่ๆนะสามารถไปติดแหลก ถาดสัมภาระนะเพิ่มได้นะเพราะว่าด้านบนเนี่ยราวหลังคาเนี่ยยึดเจาะกับตัวรถมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สติกเกอร์นะคะด้านข้างนะคะก็ทำเป็นสีดำเลยนะคะตัดกับตัวรถสีส้มนะคะได้อย่างสวยงามเลยนะคะมีคำว่า Ranger ด้วยส่วนด้านท้ายเนี่ยลูกค้า request นะคะมีทั้งลายข่วนแล้วก็สั่งตัดนะคะพิเศษเลยนะเป็นคำว่า F and Up นั่นเองค่ะได้ไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้มากับตัวรถแล้วที่ใส่เพิ่มไปเป็นครอบไฟท้ายไปให้ก็เพิ่มมิตินะคะให้กับตัวไฟท้ายให้มันสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ โลโก้ WILDTRAK เป็นอะคริลิก สาม ดี นูนๆ สีดำสวยๆนะคะ กล้องมองหลังมีมาให้แล้วค่ะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็ทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์นะคะทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ ถอยหลังนะคะของรุ่น WILDTRAK นะคะ ตัวนี้ได้ ตัวกล้องมองหลังกับเซ็นเซอร์เนี่ยที่ทำงานคู่กันเนี่ยเซตนี้ได้มาจากโรงงานเลยนะ ส่วนฝาท้ายกะตัวส่วนฝาท้ายนะตัวนี้มีตัวล็อกให้ด้วย แล้วก็ตัวกันรอยมือเปิดและไฟเบรกนะคะ พอเปิดฝาท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ จะเจอตัวกันรอยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบ ผ่อนแรงนะคะ ได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ liner ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านท้ายนะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีช่องสำหรับเสียบไฟนะ power charger หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ช่องเสียบไฟบ้านนะคะ ตัวนี้อีกหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ สองร้อยสามสิบ โวลต์หรือ สี่ร้อย วัตต์นั่นเองค่ะ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวซี่จะพาไปชมนะคะ ภายในนะของรถ WILDTRAK คันนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะนะคะ ภายในนะของรุ่น WILDTRAK คันนี้นะจะเจอพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ตั้งความเร็วและความเร็วนะอยู่ทางด้านซ้ายของพวงมาลัยนั่นเองค่ะ หน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ บอกรายละเอียดตัวรถนะคะ ทิปไมล์ต่างๆนะคะ ดูได้ที่หน้าจอหน้าเรือนไมล์เลยนะคะ ปุ่ม Push Start มีมาให้แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไฟ ไฟออโต้นะคะ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ แล้วก็ลดแสงหน้าเรือนไมล์ นะคะ ส่วนหน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ Sync โฟร์ เอ นั่นเองค่ะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยค่ะ ที่สำคัญสามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ สามารถรู้พิกัดตัวรถนะคะ แล้วก็ สั่งสตาร์ทรถและปลดล็อกรถระยะไกลได้ด้วยค่ะ แอร์แยกซ้ายขวาด้านล่างนะคะจะเจออีกหนึ่งจุดนะคะ
ถัดลงมาอิสระได้นะ
จะเป็นช่อง ที่สำหรับแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ มีกึ่ง manual ให้ด้วยนะคะ มีเบรกไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็โหมดปรับการขับขี่ค่ะ เรียกว่าคันนี้นะคะ น่าใช้มากๆนะสำหรับรุ่น WILDTRAK นะคะ ขับสองนะคะ เกียร์ออโต้หก speed นั่นเองค่ะสำหรับรีวิวรถนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
รุ่น WILDTRAK สีส้มสวยๆ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวนะคะ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท สีพิเศษนะคะ จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มีสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีส้มนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถหล่อๆคันนี้ง่ายๆเลยนะคะ สิจะทิ้งลิงก์ไลน์นะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ ยังไงก็สนใจทักเข้ามาสอบถามสิได้นะคะ เบอร์โทรสินะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก นะคะ เก้า แปด สาม สอง นะคะ หรือ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง สี่ ค่ะ ถ้าเกิดคลิปนี้นะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วกดติดตามให้สิด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะ สำหรับรีวิวนี้นะสิขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ